ครับสวัสดีครับวันนี้มาถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับที่ดิน ที่ดินแปลงนี้นะครับทั้งหมด แบ่งค่ายเพียงสี่ไร่นะครับสี่ไร่ ไร่ละสามแสนห้าหมื่นบาทนะครับ หรือจะต้องการยกแปลงพอบ้านที่ดินนะครับยกแปลงสิบเอ็ดไร่สองงาน ห้าล้านนะครับราคาเรื่องราคามาต่อกันเอาเองนะครับอยู่ในอำเภอเมืองตำบลสระแก้วจังหวัดสุพรรณนะครับ จากที่ดินแปลงนี้ไปตัวสุพรรณนะครับไม่เกินสิบกิโลนะครับที่ดินแปลงนี้ ที่ดินแปลงนี้ต้องการใช้นี้นะครับประมาณสองล้านบาทนะครับประมาณสองล้านบาทอยู่ติดกับธกสสำหรับคนที่รับได้นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับหน้ากว้างติดคลองชลประทานนะครับจากตรงนี้เลย ถนนดำนะครับอยู่ฝั่งตรงคลองนะครับข้ามมานะครับข้ามมาก็จะเป็น ถนน ลูกรังนะครับแล้วก็เข้าคอนกรีตนะครับ ด้านหน้าจะติดถนนตลอดเลยนะครับสิบเอ็ดไร่ ซ่องงาน ห้าล้านนะครับ หน้ากว้างนะครับหน้ากว้างมากประมาณใช้คำว่าประมาณสองร้อยเมตรนะครับใช้คำว่าประมาณสองร้อยเมตร ด้านหน้าตรงนี้นะครับเป็นที่นา ซ่องอันนะครับและเป็นต้นมะพร้าวและก็เป็นกล้วยนะครับพื้นที่ตรงนี้เป็นที่ที่บ้านนะครับ เจ้าของได้เปิดไว้ราคาห้าล้านบาทเรื่องราคามาต่อกันเอาเองนะครับเรื่องราคาต่อเอาเอง หน้าแปลงที่ดินนะครับก็จะมีคลองส่งน้ำอีกแถบหนึ่งนะครับเป็นคลองเล็กๆนะครับ แต่คลองชลประทานอยู่หน้าแปลงนะครับประมาณสองร้อยเมตร ตรงนู้นเลยนะครับตรงนู้นเลย หน้าแปลงที่ดินนะครับทางด้านนี้ ความกว้างนะครับใช้คำว่าประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรเหมือนกันนะครับ ใช้คำว่าความกว้างประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรนะครับ ไม่ต่ำแน่นอนนะครับไม่ต่ำกว่าสองร้อยแน่นอน ที่ดินพร้อมบ้านราคายกแปลง ห้าล้านนะครับเรื่องราคามาต่อเอาเองนะครับ เรื่องราคามาต่อกันเอาเองนะครับไฟฟ้าแรงสูงอยู่หน้าแปลง มีบ้านให้นะครับลงลงจอดรถนะครับพร้อมเลยโรงครัวอยู่ตรงนี้นะครับโรงครัวอยู่ตรงนี้ อันนั้นบ้านซ่องชั้นนะครับแล้วตรงนู้นก็เป็นโรงจอดรถ นะครับตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ที่ดิน รับประกันเรื่องน้ำไม่ท่วมนะครับเป็นพื้นที่ ท่มไว้แล้วนะครับไม่ท่วมนะครับ ทำขุดบ่อเลี้ยงปลาทำโคกน่องนาได้เลยนะครับที่ดินแปลงนี้ เพียงสิบเอ็ดไร่ซ่องงาน ราคาเมานะครับพร้อมบ้านที่ดิน ห้าล้านนะครับห้าล้าน อ่าตอนนี้นะครับ ท่านงบไม่พอนะครับจะแบ่งค่ายสี่ไร่ตรงนี้นะครับ แบ่งค่ายสี่ไร่ไร่ละสามแสนห้าเหมือนกันนะครับโฉนดขุดแดง ไม่ต้องกลัวนะครับ ออกรางวัดให้ใหม่นะครับ เนี่ย จะเอายกพื้นก็ได้นะครับ หรือว่าจะ แบ่ง สี่ไร่ก็ได้นะครับ เพราะว่าต้องการใช้นี้ประมาณสองล้านนะครับ ประมาณสองล้าน เอ่อถ้าแบ่งค่ายนะครับ แปลงนี้เลยนะครับ น้ำไม่ท่วมนะครับ ก็จะตัดข้างบ้านนี่เลยนะครับ ตัดข้างบ้านไปดูเลยต้นไม้สูงนะครับ เป็นรูปลักษณะสี่เหลี่ยมนะครับ เอ่อด้านความลึก ด้านความลึกนะครับก็ไปที่ดินก็จะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร ความฟ้างนะครับ จากเสาไฟฟ้าต้นโน้นนะครับ มานี้เลย นะครับ ติดคลอง ติดของติดคอนกรีตเนี่ย ใช้คำว่าประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ รับประกันเรื่องน้ำไม่ท่วมนะครับ เป็นพื้นที่ดินสูงนะครับท่มไว้แล้ว ตรงนู้นมุมนู้นนะครับ จะมีบ่อเล็กๆน้อยๆนะครับ ปล่อยปลาเลี้ยงกบ ทำโคกน้องนาได้สบายเลยนะฮะ ก็จะตัดนะครับ แบ่งให้จากต้นไม้ใหญ่มานี้เลยนะครับ เป็นลักษณะรูปที่ดินที่จะแบ่งนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยม ในแปลงที่ดินนะครับ ก็จะมีต้นมะม่วง อยู่ด้านล่างบ้านนะครับ เป็น เอ่อเป็น พืชผักผลไม้ อันนี้ก็จะเป็น มะนาวนะครับ เยอะนะครับ ในพื้นที่ดินของ ที่ดินแปลงนี้นะครับ สิบเอ็ดไร่ ไร่ละสามแสน บาทนะครับเยอะราคายกแปลงห้าล้านนะครับ หรือจะงบไม่พอนะครับ แบ่งตรงนี้สี่ไร่ ได้เหมือนกันนะครับ บ้านพร้อมที่ดินนะครับ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ยกแปลงสิบเอ็ดไร่สองงานนะครับ ตารางวายกให้นะครับ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดตำบลสระแก้วอำเภอ เมืองนะครับ สุพรรณบุรี นะครับ ตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ